สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
มาแล้วค่ะที่ เอฟ ซี เพิ่นโทรบอกเนาะค่ะไล่บอกเพิ่นถือแปดหากับศูนย์หกค่ะท่านผู้ชมสองงวดติดเลขลางก็คือ
ครับ เลขชุดประกบปูเจ็ดสองกับคุณยายเสียงหวานครับผมที่
ค่ะ
อ่ากองมาเชียร์ได้นำเสนอครับพี่น้อง
ค่ะ
ครับ
เอ่อ เอฟ ซี ก็ดีเนาะเพิ่นบ่ห่วงเนาะ
แม่น
แบบว่าเพิ่นได้มาแล้วตัวเลขอักเอาบ่ต้องให้ เอฟ ซี บ่ต้องให้ทางช่องรู้ค่ะ อันนี้เพิ่นได้มาสองงวดเพิ่นก็เลยอยากให้น้ำเชียประกบให้ เอฟ ซี เบิ่ง
แม่น
ค่ะ
ให้ได้ถูกไปนำกัน
แม่นโอ้ก็สิแซ่บเนาะสองงวดพุ่นน่ะล่างอย่างเดียว
แม่นล่างอย่างเดียวบ่หลายคู่พร้อม
ค่ะ อันนี้ก็กราบขอบพระคุณแนวทางปูเนาะค่ะ
ครับ
ปูเพิ่นเป็นเลขอ่า
บนล่าง
บนล่างเพิ่นไปแต่สิบกับหน่วย บนล่างบาดนี้ก็ขอบคุณอ่าคุณยายเสียงหวานเลขเพิ่นจะเป็นลางค่ะ ที่ขาดบ่ได้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เพิ่นไล่บอก
แม่น
ค่ะบ่อักเอาคนเดียวค่ะ เอฟ ซี น้ำเสียดีดีค่ะท่านผู้ชมบ่ว่าสิเฮ็ดอีหยังซอยกันค่ะอ่าเลขหม้องใดแม่นเพิ่นจะโทรบอกค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะเอาไปเบิ่งกันเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะท่านผู้ชมเริ่มประกบคู่ที่ เอฟ ซี สั่งมาค่ะให้ประกบคู่ชุดนี้ด่วนเลยเพราะว่าเพิ่นได้มาสองงวดแล้วอู้
ครับ
เอฟ ซี ยอมรับ เอฟ ซี เก่งเจ้าของช่องก็ยังแบบบ่ทัน เอฟ ซี เลยเนาะเฒ่า
ครับ
ค่ะขอบคุณ เอฟ ซี เด้อค่ะขอบคุณเซียนทุกท่านค่ะแล้วก็ เอฟ ซี เพิ่นได้เพิ่นก็บ่หวงเนาะ
แม่น
เพิ่นก็อยากให้ผู้ที่เอ่อบ่ได้เบิ่งหรือว่าตามบ่ทันจังซี้เพิ่นก็อยากให้เพิ่นถือคือกันเอาเพิ่นว่าเอาปู่เจ็ดสองมาใส่แม่คุณยายเสียงหวานเด้อค่ะท่านผู้ชมคุณยายเสียงหวานค่ะก็มาเชียร์เว้าให้น้ำเชียร์ฟังว่าบ่แม่นเข้าตั้งแต่สามตัวเด้น้ำเชียร์เลขแถมนี่เข้าทุกงวด
แม่น ครับ
นี่บ่เฒ่า
เลขแถมลางเที่ยเพิ่นว่าเลขติดล่างเพิ่นขึ้นบนก็มีแต่ว่าเพิ่นบ่ได้สนใจ
อืม
บนเพิ่นก็บ่ได้สนใจซื้อเพิ่นจะซื้อแต่ล่างแต่ว่าเลขแถมเพิ่นก็มีสูตรเห็นบ่ครับพี่น้องว่างั้นเพิ่นแถมแปด
อืมบอกบนอีกลุงดวง
แม่นเพิ่นจะแถมบนตลอด
เก่ามาเชียร์ลงเด้อค่ะท่านผู้ชมเก่ามาเชียร์ลงบัดนี้ตัวประกบ เอฟ ซี เพิ่นก็โทรบอกน้ำเชียร์ให้เอาผู้นี้ใส่ผู้นั้นใส่อ่าเก่ามาเชียร์จะลงอ่าคุณยายเสียงหวานเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นมาคอมเมนต์น้ำเชียร์ให้ตามนะ
ครับ
คุณยายเสียงหวานแล้วก็ผู้ใดอีกเงื้อเฒ่าที่เพิ่นให้ตามหาพ่อผู้ทอกนี่ก็
พอผู้ทอกมาครบบนล่างผู้ใหญ่ใจดี
อืม
ครับ
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม มีไผอีกที่ เอฟ ซี เพิ่นตาม นี่งวดว่าหันนี่เต็มๆเลยเนาะเฒ่า
ครับ
ค่ะ งวดนี้ให้เบิ่งสถิติเนาะเฮาบ่ได้เอาสถิติปู่มา สิบหกเมษายนบ่เฒ่าที่เพิ่นได้สองงวดติด
แม่น
เลขออกแปดห้าเนาะ
แม่นแปดห้า
นี่ค่ะเพิ่นว่าเพิ่นได้สองงวดติดนี่แปดห้านี่ค่ะท่านผู้ชมปู่ได้สี่กับห้าเนาะ
ครับ
ค่ะช่วงนี้ปู่มาลางอยู่ค่ะท่านผู้ชมเดินลางอยู่นี่ล่ะเพิ่นได้สองงวดแค่นี้ล่ะค่ะท่านผู้ชมกับคุณยายเสียงหวานนี่ว่างหันนี่ก็ได้หกศูนย์เนาะ
ครับ
ศูนย์หกเอามาเบิ่งงวดนี่ลองเบิ่งนะค่ะถ้า เอฟ ซี มีเอ่อสำนักใดที่ได้แล้วก็โทรบอกน้ำเชียหรือว่าไลน์มาบอกน้ำเชียก็ได้เบอร์
ศูนย์เก้าแปด สี่เจ็ดสี่ ศูนย์หกแปดสามครับผม
ค่ะเทียเพิ่นอยากให้ เอฟ ซี อ่าได้นำประกบใส่ผู้นั้นผู้นี้เนาะ
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมมาเบิ่งงวดที่สามว่าสิไปกันอีกบ่ลางเนาะ
ครับ
ลางเด้อค่ะปู่เพิ่นเป็นบนลางแต่ว่าคุณยายเสียงหวานเพิ่นเป็นลางก็เลยเอามาใส่ลางเนาะ
แม่นสองงวดแล้ว
ค่ะ เอ่อปู่ได้ห้ากับหกคุณยายเสียงหวานได้สองสี่เก้าค่ะสองสี่เก้าค่ะท่านผู้ชมค่ะอย่าลืมเลขแถมเพิ่นเด้อค่ะท่านผู้ชมเพิ่นว่าแถมเจ็ดมันจะขึ้นบนเนาะค่ะ
แถมบนอยู่แล้วครับ
มันจะขึ้นบนเพราะบางงวดว่าหันแถมแปดเนาะเฒ่าแนว
แม่น
หัวข้อก็เริ่มมาแถมสองงวดบ่เฒ่า
เพิ่นมีแม่นเพิ่นก็บ่งวดแรกก็แถมเหมือนกันแถมเจ็ด
อืมมันก็เข้าสองสองเจ็ด
แถมเจ็ด แม่น
โอ้เจ็ดบนแล้วคันว่าจั่งซั้นโอ้เฮ็ดเลขล่างได้บนนำคลิปนี่เนาะค่ะมาค่ะท่านผู้ชมลองประกบใส่กันกันนะ เอฟ ซี เพิ่นได้มาสองงวดแล้วได้แปดห้ากับศูนย์หกค่ะเพิ่นบอกมาจังซี่เนาะคุณเอ่อปู่เพิ่นได้ห้ากับหกคุณยายเสียงหวานได้สองกับสี่กับเก้าค่ะสองสี่เก้าสองตัวล่างสองห้าสองหกสี่ห้าสี่หกเก้าห้าเก้าหกนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมได้หกคู่หกคู่ค่ะสังเกตเบิ่งว่าคุณยายสิไปหลักสิบตลอดเนาะเฒ่า
แม่น
เพราะว่านี่อันเอาตามความเป็นจริงที่ว่า เอฟ ซี เพิ่นถือสองงวดเด้อค่ะอ่าปู่เพิ่นเพิ่นไปหลักหน่วยเนาะ
ครับ
ปู่ไปหลักหน่วยคุณยายไปสิบบัดนี้เก้ามาเชียร์เพิ่นก็เลยเอาปู่ไว้หลักหน่วยนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
หกคู่ล่างเน้นตรงค่ะแต่ว่าไปถาเลขดับอ่าพอชลบุรีอีกเทื่อนึงเลขดับล่างโอ้แม่นเนาะเฒ่า
แม่น
ป้าเก้างวดติดแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมลดต้นทุนมากค่ะเก้างวดติดค่ะ นี่ละค่ะ ตามคำขอ เอฟ ซี สั่งให้ลง เอาสองสำนักนี่ประกบกัน เพราะว่าเพิ่นถือมาสองงวดติดแล้ว นำเชียร์ถ้า อ่าพอ เอฟ ซี โทรบอก เลข ศูนย์หก กับ ศูนย์สาม ใกล้ๆมือจักหน่อย โทรหาน้ำเชียร์อีกแน่เด้อค่ะ เบอร์โทรก็บ่ได้เมมเพิ่นไว้
ครับ
เพราะว่าก็เดินทางอีกอย่างหนึ่งเพิ่นก็มาเว้าว่าวิเคราะห์เลขกันนะ ค่ะเนาะ
แม่น
น้ำเชียร์เอา ศูนย์สาม กับ ศูนย์หก พ่อไม่ต้องเล่นตัวไหน ไม่ต้องซื้อตัวไหนแล้วเพิ่นว่า งวดนี้โทรบอกน้ำเชียร์อีกแน่เด้อค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมคลิปต่อไปน้ำเชียร์จะนำเสนอเลข
ล่างไม่ออกนามครับพี่น้องเนาะครับ บางหันกับวิ่งล่างหกกับเจ็ดครับ
โอ้เฒ่าแต้มเดียว
แต้มเดียว
เพิ่นเดินดีตัวนี้บัดนี้กระโดดมาเป็นเดินดีตัวนี้วิ่ง
พอเขาจับจุดไปไปเอาตัวประกบ
ตะนายเนาะ
เพิ่นแล่นไป ไปหาเลขวิ่ง
อืม
ครับ
ดักมองหันแล้วก็ดักมองนี่อยู่ค่ะท่านผู้ชม ก็ติดเพิ่นไว้ค่ะท่านผู้ชมเพิ่นค่อนข้างเดินดีอยู่อ่า ไม่ออกนามนี่ค่ะ เดี๋ยวค่อยเอาเด้อค่ะท่านผู้ชมสำนักนี่เนาะ
ครับ
ค่ะเพิ่นก็ไล่คุยกันกับน้ำเชียอยู่ค่ะ เดี๋ยวค่อยเอาค่ะ นี่เด้อค่ะ หัวข้อถ้า เอฟ ซี บ่รู้จักชื่อเพิ่นค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้วค่ะ
ครับ
น้ำเชียก็เพิ่งจะเห็นเลขคุณยายเสียงหวานแถมพร้อมบนเห็นไหม
แม่น
พาดแถมตัวใด
แถมบน
มาตัวนั้น
แม่นเดินดีมากครับ ตัวแถมเพิ่น
โอ้ค่ะ
คือว่าเพิ่นก็เพิ่นเฮ็ดเล่นๆไปเพิ่นว่าเพิ่นก็มีสูตรบนอยู่คุณยาย
อืมหกคู่ล่าง
แม่น
สังเกตเบิ่งแล้วว่า ปู่สิไปแต่หลักหน่วยเนาะ
ครับ
ถ้าถ้าเทียบให้เบิ่งแค่สองงวดที่ว่า เอฟ ซี เพิ่นถือค่ะ
ตรงๆนี่แหละครับผม
แม่นค่ะ อันคุณยายสิไปหลักสิบ ปู่สิไปหลักหน่วย ค่ะหกคู่คือบ่ค่ะท่านผู้ชมคือบ่ ค่ะ แต่ว่า หกคู่นั่นถ้าเว้าไปแล้ว ก็บ่มีแปดเด้เฒ่า
บ่มีแปด
<laughs> ค่ะ หรือว่าจั่งใดค่ะท่านผู้ชม เอาจั่งใดก็พิจารณาเบิ่งเนาะเฮ็ดตามคำขอของ
ครับผม
เอฟ ซี ค่ะ เพิ่นอยากให้น้ำเชียร์กับ เอฟ ซี ถือคือกันค่ะ เอาคลิปต่อไปไม่ออกนามเลขวิ่งล่างเด้อค่ะ ว่าเพิ่นสิได้ตัวใดมา มาเบิ่งกันเด้อค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุขุสุคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ